ครับก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาสัมผัสบรรยากาศในการกางเต็นท์ริมน้ำนะครับ ตรงนี้ก็คืออ่างเก็บน้ำเขาจุก ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอแกลงของจังหวัดระยองนะฮะหลายคนก็น่าจะเป็นที่คุ้นเคยกันดี เพราะว่า เขาจุกเนี่ยเขาจะมีลานกางเต็นท์อยู่เยอะมากอยู่รอบๆอ่างเนี่ยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือลาน เขาจุก Lake View Camping and Fishing นะฮะ นี่วางบนโต๊ะนี่ก็ได้นะ โต๊ะเหล็กไม่เป็นไร
ลมแรงเหมือนกันนะ
ถ่านพอไหมเนี่ย ถ่าน <laughs> ฟืน
เดี๋ยวอะไรเครื่องมือหากินแล้วนะ
บรรยากาศในช่วงเย็นๆนะครับ รู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่เงียบสงบดี แต่เห็นทางเจ้าของลานเขาบอกว่าเมื่อวานมันเป็นวันเสาร์นะครับ คนเยอะมากเต็มลานเลย แต่พวกเรามาวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์คนก็จะน้อยๆนะครับ มีพวกเราสามคันเนี่ยที่มันเต็มหลังคา แล้วก็ข้างๆกันก็จะมีที่เขามาตกปลากันนะครับ แต่ต่อเท่าที่เห็นน่ะเท่าที่ถามเขาก็บอกไม่ได้ปลาเลยนะ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะปลาไม่มีหรือว่าเหยื่อที่ตกไม่ดี อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าเราก็ไม่มีความรู้เรื่องการตกปลานะ ที่นี่ค่ากางเต็นท์นะครับเขาก็คิดหัวละสองร้อยนะครับ ห้องน้ำก็สะดวกสบายปลั๊กไฟก็มีให้ตลอดมีให้เป็นเสาเป็นจุดๆนะครับ มันจะอยู่ในป่าทุเรียนนะครับแต่ว่าวิวดีนะครับตรงนี้นะครับยามเย็นๆนี่ก็ นั่งดื่มนั่งทานนั่ง ทำกับข้าวไปด้วยชมบรรยากาศไปด้วยนะครับรอบๆอ่างเก็บน้ำเขาจุกเนี่ยมันจะมีลานกางเต็นท์อยู่เยอะมากแล้วแต่ว่าเราจะชอบมุมไหนเลือกมุมไหนนะครับ
ไปรักษาเอาเองเลย ไปรักษาเอาเองเลยบอก เออไปบอก เออตบปลา
ในร้านอย่างเงี้ยเล่นแหละ เล่นเองแหละ
มันก็จะเป็นร่วมสมัยถ้าเป็นเพื่อชีวิตก็เพื่อชีวิตแบบ ไอ้ที่คุ้นๆหูอะไรเงี้ย เอาช้อนใต้
ครับตอนนี้พวกเราก็ได้เวลาเดินทางกลับนะครับ วันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศ ในการกางเต็นท์ริมเขื่อนมาฝากกันนะครับสำหรับวิวตรงนี้ ก็คือลานอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยว เขาจุก Lake View Camping and Fishing อ่าชื่อมันยากผมจำไม่ค่อยได้นะ เขาสามารถตกปลาได้ด้วยนะครับก็คิดค่ากางเต็นท์หัวละสองร้อยบาทนะครับถ้าใครที่ชอบวิวแบบนี้นะ ก็ วันนี้พวกเรา walk in มานะครับไม่ได้จองแต่ถ้าจะให้ชัวร์ก็ จองก่อนก็น่าจะน่าจะดีถ้าเป็นวันหยุดยาวนะครับ ส่วนวิวก็อย่างที่เห็นนี่นะครับถ้าถ้าใครที่ชอบบรรยากาศแบบนี้ก็ ลองแวะเวียนมาสัมผัสบรรยากาศดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ล่ำลากันตัวนี้นะครับ สวัสดีครับ